มือนักมือนักจาวโซยนาพี่น้องมือนักนะติดตมันติมติดติดแบบนี้เนาะใสแบบนี้เนาะจะเอาใสเลยหพี่น้องเอจะเอาชูดีกันพี่น้องเอยคอยกะเอาหมกพักใสกันมาหนมันเื่ยขาจะิบน เสพักลมีนฟงเกลนี่แกเกลนี่มีดาเป็ดมีเกมฟักอามาหนึ่งถ้าสบายดีตอนช่วยๆอีเดียพี่น้องมือจุ๊คนเนาะมือนิกะไม่ได้กับสดพาพีพี่น้องมาบึงอันนี้เบ้าคำไพ่เล่าห็ดหอพึ่งพี่น้องเออหิดห่อพึ่งถวายบัตรนั่นะ เมสิได้กะบริเล่ลุคลิปสองมือนะพี่น้องเมสิได้กะขอโทษขออภัยน้ำลายเนาะเพราะว่าไอ้ไพ่พื้นลุงทองพี่น้องพื้นลุงทองช่วงนี่ยเล็กน้อยสิเจ็บสิไกลพี่น้องเอ้ยก็เลย่พื้นลุงทองเมสิได้กะเลื่อนไปหาคลิปนะเมสิได้กะบาสิได้เพิ่งกลับไปเดินชกการพี่น้องแต่ว่ามันนี่กะแต่งตัวสีเงาๆจังง่ายเนาะพี่น้องนะเพราะอะไรเลี้ยวหอเพิ่งก็สิได้ไปเดินชกการน้ำมูจังน่อยพี่น้องเอ้ยพอะไรม้วนในมันนั่นนะเวลาชกการกับเมสิได้กะเลยอวยพรให้ทุกคนเนาะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงดำด้วยดำด้วยมจะได้กายาขอเขาอคอ <grande. S 3> <andel> ุณนเนาะเอซีทุโคนเขามากคนอไรก็แท็กก็กำลัง er. ใจก็ติดตามเมซี่ได้เมซี่ได้กับเขอเคุณนในหลายไปพี่น้องไปเบื้องหอเพิงบะเป็นจังไรเราเห็นหอเพิงเขากระต้มน้าก้นพี่น้องเอ้ยว่าเขาตรงต้มให้มัน่นเมซี่ได้กับสิได้ไปเบื้องหมากโพพี่น้องเอ้ยหมากโพว่ามันเป็นจังไรเนาะติดตามหับชุ่มเป็นน้ำกันพี่น้องเอาหมากโพมาจุ่มเห็นหอเพิงนะพี่น้องเอ้ย ชากินเพิ่งไปย่างก้อนลานของเมสซิเดไตเองนะได้พี่น้องเ้ยไปกับเพื่อนนะโห่เละพี่น้องท่องหน้าเพละ่ะคอยกะอากาศก็ดีจังน่อยแล้วพี่น้องเด้อมืันนี้เล้อเพราะว่ามันคึมฝนแน่จังน่อยนะเพราะอะไรเฮอคนบ่ดเจ็บบก่กขครเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอนแห้งอากาศมันแห้นพี่น้องแจักซีเฮดจังไ๋เนาะไปวันนี้พี่น้องมาหอวก็หมกโพลยพี่น้องเอ้ยมันท่านเรามีหมากเลยพี่น้องเอ้ย ราะว่าถ้าต้องเอามากอย่งสำคั่นี่พี่น้องไปยุ่ม,มน,นะบ่มีไปหาอีกก่อนมาดิอยู่ทองหน้ากับมันบม่มีหมักโพนะพี่น้องเอ้ยค่อยกะสิไลไปเอาอยูหน้ามังแบ,บน,นพี่น้องเพราะว่ามันกกตัวเป็นตัวบ่เป็นนะแต่ว่าอยู่น้ามงแบนคือมันสิเป็นยโยสิัง โอ้าแหละพี่น้องเอ้ยได้มากนั่งพี่น้องโอ้ยมอะไรนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเมย์ไม่ตั้งสุดมนะเพราะว่าจะเป็นแบบนี้พี่น้องเมื่อเขาก็กีดออกพี่น้องเอ้ยแล้วเขาก็ใส่ฟืแล้วก็จุ่มลงหะน่ะไปเมื่อบังน้ำการพี่น้องพอแล้วคอยเงี้ยงจนคอยเจ็บข้อพี่น้องเอ้ยมักโพ้นี่กะกลัวสิได้เพิ่นหน่วยนึงนะก็โอ้ยจนมือคอยชันยกๆพี่น้องนี่มาหาจุ่มมาจุ่มหมักโพก่อนพี่น้องเลย กระดูกระลูกเนี่ยนะกระดูกควายพี่น้องเอ้ยคอยมาแต่เอาหมักโพนะอ้าต้นแกงแกงใส่ยนีแกงใส่หมักผักวะแกงใส่มัผักผักจะสิแกงใส่หมักผักต้นต้มอีนวะคอยชีห็ดนะมาแต่เอาหมักโพก็จะหิดก่อนนะกระดูกนักงเลยมีเป็ดน้ำเราลูกคนเป็ดอยู่ป่าเพื่อนแต่ว่าเพื่นมองหะเพื่นมองงงแง่มานี่เป็นใครเนี่ยนะนะเป็นอยู่นในป่าเพื่นป่าเพื่นเพื่นมาแต่ไทยนะพี่น้องเอ้ย บุญเมียนได้เฮาจุ <t us> <t us ่มมดหมากเลยหั่นเอาพี่น้องเลยป้าโตเอามาโพกันยากเลยพี่น้องชูงหายากมากันนี่นะเพราะว่าช่วงนี้มันทันจะเป็นนั่นนะฝนมันเฮากระสีเดิมตกก็จะไปคอยปอกกันฟูเฮิตปิ้นก็โอ้ยไปกระเตอะกระเตอร์ได้หน่นี่น้องเอ้ยฮากระคุยอันนั้นมันอ่อค่ะคุยออกจนมันมดปายใเฮาจังจะไปจุ่มจุ่มดอกพึ่งไหนนะ ข้นพี่น้องเลยขาเจ้ามาเห็ดบุญไม่นี่นะเห็ดหอเพลิงเพื่อนแมยเราเห็ดเธอผัวเราปู่เราเสียไปแดนหนะทางนี้เป็นตามปะาพณีเนาะเห็ดหอเพิงก้อยกะสิเดไปหอกระตุ่มน้องข้าเจ้าแดดพี่น้อง้ยจักน้อยบ่าวเนาะ ตาำนัก็มาซื้ออีกันึนา้ยี่มสนอเลย้งนี้หิ้นามากังกนที้มีห่อกระต้มกระตูดได้อันได้ยามอ้าวใคเอกินยังนี่ล่ะใช่ถือะลาดีทุกโวยน้ำปาเชื่อม่โยันี้เเบื่อเดินัเงินดีมี้อองของทวนหง่องมึนี่ห้ามไนอย

เอามาด้วนะอไอาไมาหลายคนพี่น้องเอ้ยเนีนี่แหละหลายคนวด้วยก็มีในัวพี่น้องเอ้ยโอเคมาแล้วก็หันเออเออเออเบังเเออชิดเออเงินกูได้เยเปลาเจ้าเอนตาเาพี่น้องเอ้ยเนีนี่พี่น้องซื้อบังบังซีล่อดเอเออเตาล จะก็ห่อเด้เลยพี่น้องจะว่าห่อร้ายพี่น้องห่อจำเห็ดบีทีนะงาม่เด็ดป้นีไทยพี่้องไมพนเห็นหมหลายคนพี่น้องเอ้ยนี่นะเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านเป็นสุกการในมือเดียวพี่น้อง ชอยหาเจ็ดชี้คือฟื้นเมือนักมื่อนักขจะว่าซอยหนาพี่น้องมื่อนักนะเดี๋ยว่าสิบไปบึงเป็ดเขาจาเฮิตนะนะซอยกันฮิตเมเนียร์ตามมาปีพี่น้องตามมาพริกใส่เส้แกงนะแกงกะลูกหมูใส่หมักผักกระลูกควายพี่น้องเขาจากระสีแกงใส่หมักผักนะกะค่อยนี่แหละสิแกงพี่น้องคอกะแกงก่อนมาเนี่ยขาจาใช้เครื่องครบทุกหมักพริกผักผ้ายมีแต่แกงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยข่อยกะโโห ขัวก้นพี่น้องเอ้ยกราซาวชูดีกันพี่น้องเอ้ยค่อยเอามพักใส่ก้นมาหนี่ต้เหีดหลายหลายคนพี่น้องนั่นเปือกาสิสิ้น่อนหอนหอนแหงหอน ลาบพี่น้องเอ้ยท่านแม่อเป็นคนเฮ็ดลาบนะแต่ว่าหอเพิงน่ะท่านจุกพี่น้องเฮาเฮ็ดกินก่อนน่ะเพราะว่าบาดเขาเจ้ามาแล้วเฮาก็สิได้ย่อพี่น้องเยปุงข้าวโเออี่ปงข้าวโกพอลบ่เด้อเลย่ยก่อนเด้อเ้ยเอาอหยังแน่หัวหอมลงไปบ่ั ก็หอม้งไปเจอเด้ออืมเรนี่ือลำไปกเลเบ่งโน้อันไะแดกกระเซอเป่านีเด๋อวพี่น้องอ้ยอ้าถูกแต่ชงเสพบม่เจียวผักกูมีกูน้เป็นตะปูปีนเสพเจีวแล้วเอาต

แต่บายไฟเพิ่นจะยู่น้ำลุงเพิ่นพี่น้องเอ้คนกินข่าวขนาดลูงเพิ่นเอาไปเพื่อก่อนก่อนเพื่อก่อนชาวบ้านบ่อยบ่อยกินข้าวได้นะก่อนจะไปจุ่มห่อเพิ่งก่อนไปได้เยอได้แห้งกินข้าวได้ละต้องเพิ่งใส่ใส่โอ้ลราเขาก็มาจุ่มเบิ้งมาจิจุ่มเบื้องโดนเบิ้งก่อนพี่น้องขันบ่ามีวุ่นวาสนะก็ขอให้งามๆเด้อเราต้องอวยพรเอาพี่น้องเลย โอ้ยโอ้ยน่าตกอันนี้เด็ดสุดมามันมีอโอ้โหมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะเฮาเฮาเฮาจุ่มเนาะมันก็เป็นแบบนี้เอาเอาไปติดอยู่หอเพิ่งพี่น้องเอ้ยไปติดให้เพิ่งก่อนไปเนี่ย ติดนำเอยพี่น้องเอ้ยติดมันเต็มมดพี่น้องเอ้ยมันงามๆนะเขาจะเอาลุงไปถวายวัดจะเป็นบุญเสาร์พี่น้องเอ้ยใสแบบนี้เลยเนาะใสแบบนี้เลยเนาะจะเอาใสแด่ละพี่น้องเอ้ย จะแห้งไปบ้านนเจียมนเาพ่นคมาตกมือคนั่นแหละคือว่านะต้พี่นงคมาตะกมือคนเขาแต่ให้พี่นงยต้องไปเกลือก้อนจังรยนจงการนะนะ สบายดีเน่สบายดีเน่เลยสบายดีไปลุงเลยโอ้ยบ่ได้เงินมันนี่เดินชงการมาวันนี้นะเป็นเดินชงการพี่น้องเลยพี่น้องเอ้จุ่มแในก็ไปิตแต่ละน้อยนะโอ้ไดางามเดางามเดางามเด้อองามไอ้ไผไอ้ไผเป็นกองช่วงเฮ็ดอยู่พี่น้องเลยสี่ด้อเด้อพี่น้องเลยแด้อลด้นะ ไม่เสีไ,ได้ก็ไปเบิง่งพอม่สีไดเพื่อนเด็กปีใหม่ก่อนมื้อนี้เอาไปให้เพื่อนด่างนึงพี่น้องเอ้ยเพห็นโฮเพนะิ่งแล้วนะแม่เสีได้ก็อยากขอขอบคุณเนาะเย็ซีทุกคนเนาะเข้ามากดคตรได้โคตรเซ่โคตรกำลังใจกดติดตามแม่เสีไม่ไดนะ้เนาะแม่เสีได้ก็อยากขอขอบคุณหลายคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่คลิปหน้าก็ได้พบกันใหม่เนาะพีนะ่น้องเนาะบัดนี้